แล้ววันนี้ครับวันนี้ หนู วันนี้มาฝึกจักรยาน ซ้อม ฝึกจักรยานครับ
เดี๋ยวแปลให้
วันที่ 3
หยุดเดี๋ยวแปลให้ วันนี้น้องคุงนะครับได้มาเรียนฝึกจักรยานวันที่3นะครับ ซึ่งเมื่อวานยางรั่ว ยางหน้ารั่วเลยอดซ้อมใช่ไหม นี่เดี๋ยววันนี้ เราจะมาซ้อมฝึกจักรยานวันที่3กันนะโอเคไหมไหนตา ไหนตามองโค้ง โค้งซ้าย โค้งขวา โค้งซ้าย โค้งขวาโอเค เอาไป ไป ไปไปสุดฟอ ตอนนี้นะ มีหมามาให้กำลังใจครับผม โอเคไหม หมาสุดที่รักด้วยมา เร็วๆมาปั่นก่อนเร็วมา ไปค่อยๆไปเอาปั่นแรงๆลูกไปไป ไป ไปสุดขอบฟ้า ไปสุดขอบฟ้าเลยลูก อ้าวเลี้ยวมาเลี้ยวมา เลี้ยวเลี้ยว ปั่นแรงๆปั่นแรงๆปั่นแรงๆได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วลูก อะไรนะ โอ้ไกลขึ้นเลยเยอะเลยเนาะ โอ้โหคุงนี่ มันเซียนจริงๆว่ะ เซียนมาก เก่งเก่ง
พ่อจับ
มารู้ไหมมาเชียร์น้องอาคุงเหรอ หนึ่งสองไป ไป ไปไปไปแรงแรงแรงไปเลย ไปเลยปั่นไปมองหน้าถีบถีบไปถีบไป ถีบแรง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  อุ้ย แรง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 ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปสุดขอบฟ้า ไปสุดขอบฟ้า ได้แล้ว เอ้ย ไกลขึ้นไหม เป็นไงไกลขึ้นเนาะ เก่งว่ะเฮ้ย เป็นไงบ้างครับ
เอามารวยอยู่ไหนอ่ะ
How you feeling? Are you feeling good?
มารวยไปอยู่สวัสดีครับวันนี้ ขี่จักรยานได้ครับ
โอ้ได้แล้วใช่ไหม คล่องขึ้นใช่ไหมไป เดี๋ยวไปใหม่เรามีทางของเราส่วนตัวไป ปัน
มาเรือก็มีคนขี่
พี่มนรวยเขามาดูแล้วเนี่ยไปเร็ว ไปตั้งใจหน่อยไป ไปเลยปั่นแรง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  แรงแรงเลยปั่นไปตามทางลูกมองข้างหน้ามองข้างหน้าครับมองข้างหน้ามองข้างหน้าเบรกเบรก เบรกสิ เนี่ยเบรกเนี่ยเห็นไหมเบรกเบรกมีเนี่ยเบรกหน้าเนี่ยเห็นไหม ไหน ลองเบรกหน้าสิ ถ้าอยากหยุดก็ต้องเบรกหน้าใช่ไหมเบรกหน้าเบรกหลัง ไป ไป เริ่มได้แล้วเห็นไหมเนี่ย ไปไป ไปเลย ไปตรงไปเลย ตรงไปเลยครับ เอาเบรก เบรก เก่งแล้วฮะ เริ่มคล่องแล้วนะ วันที่3ครับโอ้ยเริ่มคล่องแล้วเนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ อาคุงปั่นไปหานู่นนะตามทางนะไป ไปปึ๊บไปเลยไปเลยไปไปมองข้างหน้าลูก มองข้างหน้าครับ ไปไปไป ไป เอาเบรกโอ้โห เก่งแล้ว
พ่อเราที่เจอด้วยนะ
เก่งแล้ว วันที่3เป็นไง พ่อบอกแล้วว่าคนเราเนี่ย ต้องมีการฝึกฝนใช่ไหม
Yes!
หิวเหรอ อ้าวได้ เพิ่มพลังใช่ไหม โอเค อ่ะไป ไปมองข้างหน้าไปอย่างเดียวเลยไปไปไปตามทางครับลูกไปตามทางไป ออกแรงหน่อยออกแรงหน่อย ออกแรงหน่อยครับไปไปตามทางได้แล้ว ได้แล้วไอ้หมา ไปตามทางเลยไปตามทางเอาเบรกเบรกหน่อยเบรก เริ่มคล่องแล้วเป็นไงดีไหมดีไหมครับ
ตอนนี้คงแล้ว
ตอนนี้คล่องแล้วใช่ไหมเป็นไงพ่อบอกแล้วไงว่าคนเราต้องฝึกใช่ไหม ฝึก2รอบไม่เป็น3รอบเดี๋ยวก็เป็น4รอบเดี๋ยวก็เป็นเนาะ โอเคไหม
เดี๋ยวอีกนาน
เราต้อง ใช่เราต้องฝึกบ่อยๆโอเคไหมครับ โอเคไหมครับลูก
ไม่งั้นเราไม่ฝึกอ่ะ
อ่ะงั้น
เราก็จะทำไม่ได้
ใช่เก่งเลยไป ไปต่อไปต่อ
โห
เราไม่หยุดอยู่แค่นี้ไปเราต้องเก่งให้ได้
ทำไมอ่ะ
ต้องเก่งให้ได้ไป
พ่อ
ไปเลย ไปไกลๆเลยอย่ากลับมา อย่ากลับมาไปเลย <laughs> อะไรนะ
พ่อนั่นแหละ
ทำไม โอ้โหคงได้แล้วเนี่ยปั่นได้แล้วไปกลับ ปั่นกลับนะเดี๋ยวคุณพ่อวิ่งไปด้วยแล้วก็ อาคุงก็ปั่นไปด้วยโอเคไหม1 2 3เฮ้ยคุณพ่อวิ่งดีกว่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครชนะใครชนะ คุงชนะคุณพ่อเหรอ เฮ้ย ไปไปไป ไปดิ ไปดิเอาขาขึ้นปั่นปั่น ปั่นปั่นปั่นไปปั่นไป ปั่นไปปั่นไป ปั่นเลย ไปอย่ากลับมานะ ไปเลยเอ้ย โอ้เก่งแล้วเอ้ยเอ้ย ไหนเฮกัน ชัยโยกัน โอ้ ดีไหม ดีใจไหม เอามานี่ก่อนมานี่ก่อน นี่ก่อนขอถามความรู้สึก คนปั่นได้ก่อน ฮะ เป็นไงบ้าง
วันที่1หนูทำยังไม่ได้แล้วก็วันที่2หนูก็ยังทำไม่ได้
แต่วันที่3ล่ะ
หนูทำได้
โอ้โห วันที่3หนูทำได้ใช่ไหม
ใช่
แล้วเก่งไหม เก่งด้วยเหรอ โอ้โหนี่พี่มารวยมาเชียร์ใช่ไหมครับ
พี่มารวยสะอาดแล้วไปล้าง ที่สระว่ายน้ำ
โอ้เหรอเขาร้อนเขาเนอะสิ ใช่ไหม โอ้โหคงเก่งมากเลยนะเนี่ย
ได้ด้วย
พ่อภูมิใจมากเลยนะ โอ้แต่ตัวร้อนมากเลยเนี่ยปะ
นี่หนูภูมิใจมารวยมาก
ทำไมภูมิใจมารวยล่ะครับ
เพราะว่ามารวยชอบเลียหนู
อ๋อ โอเคปะ เดี๋ยวเรากลับบ้านไปพักผ่อน อ่ะ โอเคบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย คงทำได้แล้ว เก่งมาก มา
ลืมเก็บรถจักรยานเลย
ครับบ๊ายบายบ๊ายบาย